สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก่อนอื่นเลยใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถือว่าคุณโชคดีนะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปวิดีโอเช่นเคยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เย่ๆนะคะที่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เรียก เอฟ ซี ได้ปะ <laughs> โอเคค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีคนที่ชอบและรักการดูดวง pick a card random ทุกท่านไม่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศทวีปเอเชียยุโรปโซนเอเชียของเรานะคะ เพื่อนบ้านมิตรไมตรีทุกท่านเลยที่ชอบรักและดูดวง นะคะ random นี้เป็น random เกี่ยวกับความรักนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีนะ เน้นย้ำค่ะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสองราศีเน้นย้ำนะ โอเคค่ะ หัวข้อที่จะทำแน่นอนก็ต้องเป็นหัวข้อเกี่ยวกับความรักเนาะ เพราะช่องนี้มันเป็นช่องเกี่ยวกับความรักกุ๊กกิ๊กกระดุกกระดิก <laughs> นะคะ หัวข้อที่จะทำก็คือ วันนี้นะ เป็นหัวข้อ อะไรดีนะทุกคน มาแล้วหนึ่งใบเนาะ <laughs> หัวข้อก็คือสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณมากที่สุด สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณมากที่สุด เวลานี้ มาค่ะ นะคะ โอเคค่ะ ขอพลังงานจักรวาลนะคะ ออร่าแสงสีเสียง ทุกๆอย่างเลยนะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ ให้เปิดไพ่ยิปซีสำหรับนี้ไปในทางที่ถูกต้องแม่นยำนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันได้เลย โชคดีนะที่เข้ามาดูเนี่ยนะ นะคะ โอเค เช็คพลังงานความรักของคุณหน่อยได้ไหม ได้สิคะอาจารย์ได้เนาะ <laughs> โอ้โห ขอไพ่ใบนี้ขึ้นแล้วกันแล้วขอปิดไว้ด้วยเนาะ โอเคค่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะ เป็นพลังงานแห่งความรัก ของคนสองคนที่มองตากัน ความปรารถนาดี ความโหยหากัน มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คุณเชื่อเรื่องพลังงานความรัก พลังงานจักรวาลออร่าของคุณ คุณเชื่อว่าสิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดกับคุณ เมื่อคุณใช้ใจให้เขาไป คุณเชื่อว่าถ้าคุณทำความดีกับใคร ความดีนั้นมันจะตอบกลับคุณ และเร็วๆนี้ค่ะ สิ่งที่คุณคิดมันจะเป็นจริงทุกประการ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวังเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้น กำลังจะเป็นจริงแล้วนะคะ เนาะ เพียงแค่คุณใช้ใจนะคะ ตอนนี้คุณใช้ความรักทนุถนอมคนบางคนใครสักคนหนึ่งเอาไว้ในใจ หรือ กำลังใช้จิตวิทยาหรือความเข้มแข็งกับคนคนหนึ่ง ซึ่งคุณกำลังอยู่กับในอารมณ์ที่มันคนคนนั้นกำลังดิ่งลง ซึ่งคุณกำลังฮีลใจหรือพยุงใจไว้ คุณกำลังที่จะใช้พลังงานโอบอุ้มเขาไว้ เขารู้สึกว่า ตัวเขาเนี่ยไม่ได้โดดเดี่ยวนะ ไม่ได้เดียวดายนะ ยังมีคุณอยู่ข้างๆ คุณต้องการที่จะให้เขาได้รับความรักจากคุณกลับไป คุณเป็นผู้นำ คุณต้องการให้ความรัก คนในครอบครัวพ่อแม่ ลูก สามีและภรรยาคุณ คุณค่อนข้างที่จะลำบากใจที่จะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่คุณก็ไม่พร่องนะ คุณใช้สติดีมากๆเลย นะคะ คุณใช้สติค่อนข้างดี ถึงแม้คุณจะเจอปัญหาที่มันหนักก็ตาม ในชีวิตคุณอยู่ตอนนี้ แต่คุณก็ไม่เป็นไร นะคะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนเก็บความรู้สึกค่อนข้างเยอะมาก ไม่ให้ใครเห็นถึงความทุกข์ในใจคุณ คุณมีความทุกข์ตั้งแต่เมื่อคืนแหละ ถ้าอยากจะร้องไห้ร้องออกมา ร้องออกมา ร้องออกมาเลยสิคะ <laughs> ร้องออกมาเลยค่ะ นะคะ จริงๆ ร้องออกมามันจะเป็นการช่วยระบาย เหมือนระบายความรู้สึกระบายความในใจที่มันพรั่งพรูอยู่ในใจของคุณอะมันเหมือนแบบ มันมีเป็นหมื่นเป็นแสนล้านคำที่อยากจะพูดกับใครสักคนแต่คุณพูดไม่ได้ คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเจ็บในใจ แต่คุณก็ทำทำไม่ได้ที่จะแสดงออกให้ทางโลกโซเชียลหรือใครได้รับรู้ วันนี้มันเป็นพลังงานของคุณที่มาใช้ค่อนข้างเยอะ แต่คุณเชื่อไหม คุณจะผ่านไปได้โดยที่ คุณจะเข้มแข็งด้วยตัวคุณเอง คุณจะดีด้วยตัวคุณเอง คุณจะเจอเป้าหมายในชีวิตด้วยตัวคุณเอง คุณจะไม่พร่องเลย คุณจะเจออะไรดีๆกลับเข้ามาโดยที่ บางครั้งคุณไม่ต้องทำอะไร คุณก็จะดีเอง เพราะความดีของคุณ อันนี้มันเป็นความดีของคุณเลยนะ ไพ่ใบนี้ดีนะ ขออนุญาตปิดเนาะ เพราะว่ามันเป็นไพ่แบบอันนี้นะ อืม นะคะ ความรักความหวังดีมันกำลังจะเกิดขึ้น จะติดก็คือความเที่ยงตรง ความเข้มแข็ง โฟกัสไปด้านหน้าอย่างมีเป้าหมาย ทำแล้วรู้สึกว่า คุณใช้สติมากขึ้น คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับองค์กร เกี่ยวกับทนายความ หมอความ ว่าความ หรือเกี่ยวกับ การชั่งตวง ก็นักบัญชี เกี่ยวกับการคิดตัวเลขต่างๆ คุณใช้สมองในการคิดเยอะ บอกเลยว่าคุณอาจจะเจอปัญหามาเนี่ย แต่ตัวคุณเองอะไม่ค่อยวอรี่หรือสนใจอะไรหรอก แต่คุณใช้สตินำพาคุณมากกว่า คุณคิดว่าถ้าคุณใช้ความรักพยุงความรัก คุณก็จะได้ความรักกลับคืนมา นี่คือตัวคุณค่ะ ถ้วยเห็นไหมคะ เรียงกัน คุณจะได้พบคนรักเก่า คนรักเดิม คนที่ไม่ได้เจอกัน หรือใครก็ตามที่คุณกำลังรอคอยใฝ่ฝันกับเขาอยู่เนี่ย เขา คุณกับเขาจะได้เจอกัน สามีภรรยาได้เจอกัน คุณรอเขามานานแสนนานแล้วว่า หรือว่าเขาว่าบล็อกเฟซบล็อกไลน์คุณไปเขาไม่ตอบเลย มันทำให้คุณรู้สึกท้อ แต่เขาก็คือแรงบันดาลใจของคุณนะ คนคนนี้นะ มันเป็นไพ่ความรักนะวันนี้นะ หัวข้อก็คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณมากที่สุดตอนนี้ ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณอยากจะปรึกษาใครสักคนคุณเข้าหาเขาได้เลยนะ เขาคนนั้นจะเป็นเพื่อนคู่คิดคุณ อาจจะเป็นเพื่อนคุณ เพื่อนหญิงคุณ เพื่อนชายคุณ คุณอาจจะเป็นเพศที่สอง เพศที่สาม แอล บี จี ที แอล จี ที บี อะไรอย่างนี้ก็ได้ แอล จี ที บี อาจารย์อ่านผิดหรือเปล่าเนาะนะคะ คุณค่อนข้างละเอียดอ่อน คุณเหมือนแบบ ใครที่จะเข้ามาหาคุณตอนนี้คุณคัดคุณกรองหมดเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณอ่ะเคยเจอปัญหาที่ผ่านมา มันทำให้คุณรู้สึก มันไม่ enjoy อ่ะ หรือมันไม่สนุกอ่ะ หรือมันมีแต่เรื่องราวคบกับคนคนนี้ ฉะนั้นคุณจะกรอง พลังงานของคุณถึงแม้มันจะต้องใช้กับใครสักคนหรือคนในครอบครัวลูกคุณสามีคุณภรรยาคุณหรือสิ่งที่คุณจะต้องคิดและตัดสินใจ justice คุณก็จะไม่ค่อยพร่องค่ะ คุณใช้มันอย่างคุ้มค่า เพราะคุณมองแล้วว่าอะไรที่มันเปล่าประโยชน์คุณจะไม่เสียเวลาไปกับมัน คุณเล็งเห็นคุณค่าของความสุขที่ได้มาอย่างฟรีๆ ความสุขที่ได้มาอย่างฟรีๆคืออะไร ก็ความสุขอยู่ในอากาศไง มันหมายความว่าคุณอยากจะทำให้ตัวเองมีความสุข อยากจะยิ้ม อยากก็ยิ้ม อยากจะหัวเราะก็หัวเราะ อยากจะดูหนังฟังเพลงคุณก็จะทำ คุณอยากให้ตัวเองมีความสุขมาก แล้วคุณก็อยากส่งต่อ energy ที่มีอยู่เนี่ย ไปให้คนอื่นได้รับรู้ในผลในความต้องการของคุณ ฮีลใจหรือพยุงใจตรงนี้ขึ้นมา อยากจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่ะยังมีคุณอยู่นะ ใน safe zone ของความรู้สึกนี้หรือความต้องการนี้ อยากจะทำให้มีอะไรเกิดขึ้นดีมากกว่านี้ หรืออะไรก็ตามตอนนี้ที่มีความรู้สึกว่ามันไม่ดี คุณก็จะทำให้มันดีขึ้น นี่คือตัวคุณ คุณอยากสร้างบัน เอ่อ อยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครสักคนหนึ่งที่กำลังอกหักผิดหวัง คุณอยากเป็นนักพูด อยากเป็นนักเขียน หรืออยากเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจ คุณอยากมีมูลนิธิ อยากทำมูลนิธิ อยากทำบุญ อยากทำโรงทานในช่วงนี้ ซึ่งทำได้เลยนะ อาจารย์ก็มองว่าดีนะ เพราะว่ามันเป็นการต่อเติมบุญให้กับคุณ คุณอยากทัวร์ อยากไปไหว้พระเก้าวัด อยากไปถือศีลปฏิบัติธรรม อยากไปใช้สติอ่ะ เพราะว่าคุณคิดว่าคุณใช้มันเยอะมากในช่วงระยะเวลา หนึ่งถึงเจ็ด เดือนที่ผ่านมาเนี่ย คุณใช้สมอง คุณใช้เหมือนเอาง่ายๆ อยากปลีกวิเวกและลาพักร้อน ไปหาธรรมชาติ ไปหาโอโซน ไปหาสิ่งดีๆ ที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณเองเนาะ ใช่ไหม ใช่เลยค่ะอาจารย์ นี่คือตัวคุณนะ อุ๊ย พลังงานคุณดีนะ ใบแรกก็เป็นไพ่พลังงานความรักแล้วอะ ใบที่สองคือการตรง การคุณเป็นตรงและซื่อสัตย์ตรงฉิน เชื่อไหมว่าถ้าใครได้คุณอะไปทำงานในองค์กร โอ้ ค่อนข้างโชคดีมากเลย เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่พร่องเลย ทำอะไรแล้วรู้สึกว่าคุณจะทำให้ความรักมันเกิดขึ้นหรือในองค์กรนะคุณรักการทำงาน เจ้านายเล็งเห็นคุณค่าของคุณ ตำแหน่งจะเกิดขึ้นกับคุณ มาดาท่านมาดูทั้งเรื่องความรักมาดา <laughs> มาดาอะไรอาจารย์ก่อน มาดูทั้งเรื่องความรักของคุณนะคะ ความรักของคุณมันก็เป็นความรักที่ค่อนข้างค่อยๆกระเถิบไป คนคนนี้คือคนที่ฮีลใจคุณหรือพยุงใจคุณมาจากหลุมดำ หลุมอากาศสักอย่างหนึ่ง เขาเป็นคนบันเทิงนะ สนุกสนานนะ แต่งตัวเนี่ยแฮปปี้ไม่ต้องพูดถึงเลย อินดี้ ชอบใส่หมวก ชอบใส่กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง ทำงานเก่ง ตรงปากแซ่บ โดนใจคุณแล้วมันก็คลิกด้วย ทุกๆสถานการณ์ที่เขาเจอ ทุกๆสถานการณ์ที่คุณเจอน่ะ มันจะผูกกันไว้ บุญสัมพันธ์มันร่วมกัน ความรักที่มันสัมพันธ์กันมันกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณและเขา สัมพันธ์ยังไงอ่ะ บางครั้งคุณก็อาจจะไปไหว้พระแล้วอธิษฐานจิตว่าคุณขอให้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ คุณอาจจะเจอคนไม่ดีเข้ามาในชีวิตคุณแล้วมาหลอกคุณมาทำให้คุณเสียใจ คนคนนี้อาจจะเข้ามาในช่วงที่คุณขอไว้ก็ได้ ถ้าคุณเชื่อนะ เออ การขอพรไหว้พระ หรือขอใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตคุณ คนคนนี้ค่ะ ตอบโจทย์คุณได้ เขาเป็นทุกๆอย่าง เป็นใน safe zone ความรู้สึกของคุณ Page of Pentacles เป็นจิตใจ เขาใจดีนะ จิตใจดีดั่งแม่น้ำเลย ใจดีใจเย็นใจ ใจเย็นมาก เป็นคนดีอ่ะ เป็นคนคนหนึ่งที่ดีและพร้อมเพรียบพร้อมที่จะจับมือคุณหรือพยุงคุณไปข้างหน้า ทุกๆครั้งที่มีปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ย เขาคนนี้จะคอยช่วยเหลือคุณอยู่ห่างๆ ไม่พร่อง คอยช่วยเหลือ คอยแก้ปัญหา คอยฝ่าฟันปัญหาไปกับคุณ คอยแก้ทุกๆอย่างที่คุณเจออยู่ตรงนี้ ณ ตอนนี้ เวลานี้ คุณกับเขามีอะไรที่มันเหมือนกันคล้ายๆกันในทุกๆมุม อยู่แดนไกลได้ไหม ได้ คนที่เลิกคุยกันไปแล้วจะกลับเข้ามา คนนี้ก็ใช่ คนที่คุยกันเป็นพ่อแง่แม่งอนกันหรือสามีภรรยากันที่ทะเลาะกันใช่ค่ะ ข้อดีเขามีเยอะคนคนนี้นะ เยอะหลายอย่างที่เขาอาจจะยังไม่ได้บอกคุณเนาะ วันนี้ไปซอฟๆสบายๆเนาะ แล้วก็ทุกๆครั้งอะที่คุณนึกถึงเขาคุณก็จะหยิบรูปขึ้นมาดู Justice คือตัวคุณใจแข็ง เขารอให้คุณไปง้อนะ เขารอให้คุณทักไปนะ เขาจะดีใจมากๆเลยถ้าคุณได้ทักเขาไป เขากำลังอยู่ในโลกหรือในที่ที่ใดที่หนึ่งที่กำลังเงียบสงบมาก เขากำลังใช้ความคิดใช้สมอง เขาใช้ใจคิดถึงคุณและทบทวนในสิ่งต่างๆที่มันผ่านมา สิ่งที่เขาอยากบอกคุณก็คือสิ่งที่มันอยู่ในใจที่มันพรั่งพรู ไม่รู้จะทำยังไงหรือแสดงยังไงให้คุณรู้ว่าเขารักคุณ เพราะอาจจะด้วยนิสัยเขาเป็นคนที่ลักษณะแบบนี้ด้วยแหละ เป็นคนไม่ได้เปิดเผยอะไรเยอะ หรือเป็นคนที่ไม่ได้ชัดเจนอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบทำอะไรแล้วมันก็ต้องมีแบบแผนระบบระเบียบ การเดินหน้าโฟกัสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาอาจจะต้องอยู่ในครอบครัวที่มันใหญ่ๆ เวลาจะทำอะไรที เวลาจะไปที เวลาจะกินอะไรก็ต้องคอยที่จะรอกัน ส่วนครอบครัวเราเป็นครอบครัวง่ายๆ สบายๆ กินใครกินมัน อยู่ใครอยู่มันอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นอย่างนี้ได้นะคะ ฉะนั้นความรักของคุณกับเขามันอาจจะเป็นความรักที่ยังเฮ้ยยังไม่ได้ชัดเจนเลย คุณก็ต้องการแบบความชัดเจนของกับเขาบ้างนะ ต้องการความชัดเจน ต้องการความรัก ความหวังดี และความเอาใจใส่จากทั้งเขาและคุณ คุณเชื่อไหมถ้าคุณอธิษฐานจิตถึงคนนี้นะ หรือคนรักเก่าคุณเนี่ย เขาจะกลับมานะคะ เขาจะกลับมา ตอนนี้เขาก็ไม่ได้ต่างจากคุณนะ เขากำลังนั่งคิดวิเคราะห์ต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ที่มันผ่านมาในอดีต ทบทวนความรู้สึกของเขา หรือคุณทะเลาะกับเขาเนี่ย ยังไงเขาก็ยังต้องกลับ เพราะเขาลืมสิ่งที่มันเหมือนอยู่ในใจคุณหรืออะไรไม่ได้ค่ะ นะคะ เขาลืมไม่ได้เลย เขาไม่มีทางลืมได้เลยคุณค่ะ เขาลืมอะไรก็ลืมได้ แต่เขาลืมความรักที่คุณมีให้เขาไม่ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่อีโก้เยอะ ปากแซบใจที่มันเป็นนักเลงบ้าง พูดกับใจ เอ้ย ปากกับใจไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณก็มองแล้วมันเป็นคนที่มันมันน่าเบื่อเนาะ ถ้าคุณเจอความรักอะไรที่มันเป็นแบบนี้ มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อจังเลยอาจารย์ หนูอยากจะเจอคนที่ดี เขาบอกแล้วว่าจริงๆแล้วอะเราไม่ชอบอะไรเราจะได้อย่างนั้น นี่คือตัวคุณ เขาเป็นคนเท่เนาะ เป็นคนที่ชอบต้นไม้จังเลยปลูกไงเห็นปะ เป็นคนที่ชอบเล่นหุ้น แต่การพนันไม่เล่นนะ ชอบเล่นหุ้น ชอบมีเงินก้อนหนึ่งแล้วก็ชอบทำเงินให้มันเป็นเหมือนแบบโตขึ้นน่ะ เป็นนักลงทุน แต่ลงทุนแบบไฮโซไฮโซนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย หรือเขามีเงินเขารู้จักการใช้เงิน ถ้าถ้าถ้าดูจากตรงนี้รู้จักการใช้เงิน รากฐานต้นไม้ก็คือความมั่นคงของชีวิตเขา ทำงานเกี่ยวกับในหน้าที่ดินก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ จมูกโด่งโด่งเนาะ คิ้วเข้มเข้มตัดผมทรง skinhead ไหม หรือตัดผมอะไม่ได้ผมยาวอะชอบใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงยีน ผิวดำ ไม่ดำนะ เป็นคนผิวแทนแล้วกันเนาะ อาจจะมีขาวเหลืองก็ได้ ฝรั่งมังค่าได้ค่ะ ไม่เคยลืมอดีตเก่าๆทั้งคุณและเขาเลย สามีคุณเนี่ย หรือภรรยาคุณเนี่ย อาจจะไปแอบแซบแอบคุยกับใคร แต่คุณก็ยังให้โอกาสเขาเนาะ ยังรอเขาคนนี้เนาะ อ่ะ มาดูกันนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณหรือความในใจของเขาที่มีให้คุณ ชอบแล้วสิ รู้นะว่าชอบแล้วก็ยิ้มอ่ะ รู้นะ ก็บอกแล้วว่าดูแล้วอย่าเครียดเนาะ ดูแล้วต้องยิ้มตามนะจ๊ะ รับพลังงานไปเนาะ เอาไพ่ใบนี้เลย เนี่ยมันก็เป็นไพ่ทั้งคุณและเขาแหละ นั่งคิดถึงกัน โหยหา คิดถึงอดีตเก่าๆ สิ่งที่มันผ่านมา ทบทวนเรื่องราวต่างๆ คุณก็คิดว่าคุณไม่ได้ดีพร้อมเลยสำหรับเขาอ่ะ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ร้อน พูดตรง คุณอาจจะเอาที่ผ่านมาที่คบกันเนี่ย คุณอาจจะเอาปัญหาของคุณไปลงที่เขามากเกินไป คุณรู้ตัวดี เขาก็อาจจะอดทนกับคุณไม่ได้ เพราะว่าช่วงวัยเยาว์ในการคบกันมันอาจจะไม่สมดุลหรือ balance กันในช่วงนั้น ฉะนั้นตอนนี้ทั้งคุณและเขาอ่ะมันคิดถึงกันสุดหัวใจเลยนะ บอกเลย มันพร้อมแล้วมันมีแรงปรารถนาที่จะกลับเข้ามาหากัน ความรักที่คุณมีให้เขามันพรั่งพรูเขาก็มีให้คุณนั่งคิดถึง คุณนั่งคิดถึงเขา เขานั่งคิดถึงคุณนะ Queen of Pentacles คนคนนี้กำลังนั่งคิดถึงคุณ นั่งคิดถึงว่า เอ้ย คุณดีจังเลยนะ คุณให้เงินเขาอะใช้โดยที่คุณไม่ได้ต้องการอะไร เพียงแค่เขามีความสุขคุณก็ดีใจ คุณซื้อเสื้อผ้าให้ คุณซื้อหมวกให้ ซื้อเครื่องประดับประดาให้ เขาคิดถึงนะ เขาคิดถึง เขาคิดเลยว่า เขาอะเป็นคนที่ โอ้ ไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะ ทำไมต้องปล่อยปละละเลยคุณในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา อืม เขาสำนึกนะ สำนึกได้ แต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันจะสายเกินไปหรือเปล่าที่เขาจะอยากจะกลับมาขอโทษ ขออภัยและขอโอกาสจากคุณ Queen of Pentacles เขาเป็นคนที่อ่อนไหว <coughs> ขออภัยค่ะ I love you เขาเป็นคนที่อ่อนไหวเนาะ เขาเป็นคนอ่อนไหว เป็นคนจริงจังในชีวิต แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนซีเรียสหรือตึงเครียด ตัวคุณเป็นคนจอย สนุกสนานเลย เพื่อนเยอะ สังคมเยอะ แต่เขาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะด้วยนิสัยของเขาส่วนตัวด้วย เขาจะมีคนไม่กี่คนล่ะคะ มีคุณ ถ้ามีลูกก็มีลูก มีคุณอยู่แค่เนี้ย เพื่อนมีสี่ห้าคน คุณมีเป็นสิบยี่สิบเพื่อน เอาง่ายๆ คุณไปไหนอะ สังคมเขาอ้ามือแขนรับคุณอะ แต่ตัวเขาก็จะอยู่แค่เนี้ย ในโลกของเขา เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแก้ปัญหาอะไรไม่ค่อยได้เยอะหรอกค่ะ ถ้าไม่มีคุณอยู่เคียงข้าง ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่ไม่เจอคุณหรือไม่มีคุณเลย ช่วงระยะเวลา สองสาม เดือนหรือ สองสาม วันนี้ เขาโหยหา เขาเครียดนะ เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเครียดอยู่แล้วด้วย มีปัญหาเรื่องบ้าน เรื่องรถ ไม่มีเงินผ่อนจ่าย แต่ทุกๆครั้งคุณจะยื่นมือมาช่วยก็ได้ หรือ คุณให้ข้อคิดกับเขา เขาก็จะมีหนทางได้ ตอนนี้ด้วยอารมณ์ร้อนของเขา มันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไปไหนไม่ได้หรือไปต่อไม่ได้ เขายินดีที่จะปรับตัวปรับใจหรือปรับตัวเองให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ เขายินดีที่จะเป็นคนใหม่สำหรับคุณ เขายินดีที่จะเป็นคนที่ดีสำหรับคุณ เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเอง พร้อมมากเพื่อคุณ เขาทำเพื่อคุณ หรือคนคนนี้เขาเจ้าชู้ไปมีคนอื่น มีกิ๊กมีกั๊ก มีมือที่สอง มือที่สามก็ว่ากันไป โลกใบที่สอง โลกใบที่สามก็ว่ากันไป เขาอยากขอโอกาสกลับมาหาคุณ ทางที่เขาเดินที่รักมันไม่มีความสุขเลย ให้โอกาสเขาได้ไหม เขาอยากเข้ามาขอโอกาสจากคุณอีกสักครั้ง เขาพร้อมที่จะเรียนรู้และศึกษากับคุณใหม่ได้ไหม คู่รักกำลังจะกลับเข้ามาหากัน คู่รักกำลังจะเริ่มต้นในความรัก คู่รักกำลังจะเก็ตไอเดียหรือเริ่มต้นทำธุรกิจร่วมกัน ใช้สติเยอะๆนะคะ และใช้ปัญญา ถามใจตัวเองเยอะๆ ว่าเรารักเขาไหม ถ้าเรารักเขาใช่ไหม เราก็ให้อภัยเขาได้ แต่ถ้าเขาไม่เราไม่รักเขา เราก็เฉยนิ่งๆไป มันจะได้ไม่เป็นเศษกรรม อันนี้คือข้อคิดหรือคติธรรมที่อาจารย์ให้เนาะ แต่คุณก็นั่งคิด ช่วงระยะเวลาที่คุณไม่ได้เจอเขา หรือเขาไม่ได้เจอคุณเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะอ่านหนังสือเยอะ ท่องเที่ยว อยากไปเที่ยว อยากไปอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบผาดโผนนิดนึง อยากไปอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันได้ปลดปล่อย และคุณกับเขา ก็อาจจะมีนิสัยคล้ายๆกันแหละ ถ้าไม่คล้ายกันก็จะไม่ได้คบกันนานขนาดนี้นะคะ ความรักของคุณกับเขามันเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะสุกงอมแล้วก็โฟกัสไปด้านหน้าด้วยกันได้ ถ้าคุณให้โอกาสกันและกันเนาะ บางคนก็จะเหมือนแบบเฮ้ย บางทีมันก็เหมือนแบบคุณน่ะค่อนข้างที่จะเจออะไรที่มันมาเยอะ คุณก็อยากจะอยู่นิ่งๆเฉยๆ แต่คุณก็ยังที่จะรอเขาเนาะ ความรู้สึกเขาอะตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เขาอยากบอกคุณก็คือ เขาอยากจะมอบความรักให้กับคุณอีกสักครั้งหนึ่ง เพียงแค่ขอโอกาสดีๆจากคุณ เพียงแค่ขอสิ่งที่ คุณต้องการเนี่ย เขาจะทำให้ King of Cup ก็คือความรัก ความปรารถนาดี การเริ่มต้นใหม่ ความเป็นผู้ใหญ่เติบโตทางด้านความคิดหรือความรัก กระบวนการต่างๆ ความรู้สึกนึกคิดของเขาตอนนี้มันเหมือนเติบโตมากขึ้น มันเหมือนเรียนรู้มากขึ้นถึงความเจ็บปวด ความเสียใจ การทอดทิ้ง การโหยหา ดอกไม้ก็คือความอิ่มเอมใจที่เขาได้รับจากคุณมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เขาละเลย เขาไม่ได้เล็งเห็นคุณค่าของคุณอย่างเงี้ย เขารู้ ว่ามันเป็นยังไง ฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นอยู่หรือตอนเนี้ยเขาอยากจะ ให้คุณอะยกโทษให้เขาได้ไหม หรือทำยังไงก็ได้ เขาอยากจะทำยังไงก็ได้ให้คุณรู้สึกว่าเขาอะเป็นคนดีมากพอแล้วนะ และเหมาะสมกับคุณแล้ว การละเลยของเขามันทำให้เขาเสียใจเหมือนกันนะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเขาถึงได้ มองคุณเป็นคนอื่น ทำไมเขาไม่ดูแลคุณให้ดีกว่านี้ ทำไมคุณต้องคอยเศร้ากับเขาตลอด ต้องคอยให้อภัยกับคนอย่างเขาตลอด ทั้งๆที่เขาให้คุณให้โอกาสเขามาหลายรอบแล้ว สิ่งที่เขาอยากบอกขอโทษนะ เขาพร้อมที่จะโฟกัสและจับมือคุณไปข้างหน้า พร้อมที่จะเป็นภาวะการเป็นผู้นำ พร้อมที่จะเป็นคนดีสำหรับคุณให้คุณภาคภูมิใจ พร้อมที่จะ เชื่อฟังคุณ และพร้อมที่จะสร้างอนาคตสร้างความฝันไปกับคุณ เขาจะทำทุกอย่างเลยเพื่อให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจและลูกภาคภูมิใจ เขาจะทำให้คุณรักเขาอีกครั้งหนึ่ง เอาแหละเขาก็ไม่รู้อะว่าคุณจะให้โอกาสเขามากน้อยสักเท่าไหร่ แต่เขาจะทำ เขารู้ว่าคุณเป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่ตรงจิตใจดี แล้วก็รอเขามาตลอด เขาไม่เคยเล็งเห็นคุณค่าของคุณเลย เขาเสียใจนะ เขาร้องไห้นะ เขานิ่ง เขาเฉย ตอนนี้เขาแบบจากคนที่ดื่มมากขึ้น เขาแทบจะไม่ไป ปาร์ตี้เลย แทบจะไม่ คือเขาดูแลและ save ตัวเองมาก เขารอวันที่คุณ คุณให้โอกาสเขาอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ได้กลับมาพบกัน ตอนนี้เขามีบ้างนะคะ ส่งทั้งโลกโซเชียล เออ ทั้งโลกโซเชียล ทั้งโลกออนไลน์ของคุณ คุณอาจจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ก็ได้ คุณแต่งตัวเปรี้ยว คุณแต่งตัวแซ่บ เขาก็มีแอบ หึงๆเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่กล้า เพราะเขาก็ไม่รู้จะเข้ามาหาคุณในรูปแบบไหนเหมือนกัน ที่ผ่านมาคุณดูแลเขาดีดีเนาะ ดูแลดีมากนะคะ ดูแลดีจนคุณลืมดูแลใจตัวเอง ดูแลคุณ ดูแลเขาดูแลแบบคุณดูแลจน จนคุณคุณลืมไปว่า คุณก็ต้องการการดูแลจากเขาเหมือนกันที่ผ่านมา จนวันหนึ่งคุณกับเขามันมันเหมือนมันไปไม่ได้แล้วมัน มันมันเหมือนแบบมันมันไม่สามารถที่จะลอยต่อกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณใช้ความนิ่งค่ะเพื่อสยบปัญหาทุกอย่าง คุณฉลาดคุณเก่งคุณเก็ตคุณใช้ความนิ่งเพื่อที่จะสยบปัญหาทุกอย่างที่มันเจออยู่ตอนนี้นะขณะนี้ คุณไม่พร่อง คุณเป็นคนที่มีสติดีมาก ปัญญาของคุณมันเลิศมาก อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ คุณจะไม่เข้าไปมองดูมันเลยแม้แต่นิดเดียว นะคะ อะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำให้คุณเสียเวลา คุณจะไม่ คุณให้โอกาสเขา คุณเนี่ยให้โอกาสเขา แล้วคุณก็ยังรอเขา คุณไม่มีใครทั้งๆที่มีคนน่ะมาจีบคุณค่อนข้างเยอะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณมากที่สุดก็คือความรัก ความหวังดี เขาจะทำให้คุณยิ้มได้ในทุกๆวัน ในทุกๆวินาที เขาสัญญากับตัวเองไว้แล้ว ถ้าเขากลับมาครั้งนี้ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณนาทีนี้ก็คือความรัก ขอโทษ มิตรภาพ ความหวังดี อะไรที่เขาทำให้คุณรู้สึกว่า เขาไม่น่ารัก เขาขอโทษ นี่คือสิ่งที่มัน อาจารย์ก็มองว่า Random นี่ดีนะ คนคนนี้ คนคนนี้เลยก็คือคนรักของคุณนี่แหละ จะกลับมาขอโทษคุณ เริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง สร้างครอบครัวไปกับคุณ ดูแลลูก ดูแลคุณ เขาจะใช้เวลาทุกนาทีให้มันคุ้มค่า ให้มันคุ้มค่า ให้มันคุ้มค่าที่สุด สิ่งที่เขาไม่เคยทำ อะไรที่เขาไม่เคยทำ เขาจะทำให้กับคุณ สิ่งที่คุณขอเขาก็จะทำ สิ่งที่คุณอยากได้เขาก็จะทำ ฉะนั้นนี่คือตัวเขา สิ่งที่เขาอยากบอกคุณ นาทีนี้ก็คือ รักนะ ดูแลตัวเองนะ ขอโทษนะ คำนี้มันจะวนอยู่ในหัวเขาอยู่ตลอด ส่องคุณอยู่ตลอดนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่าบางคนน่ะ เขาอาจจะเอาเฟซ หรือเอาอะไรก็ได้ <laughs> มาเป็นเพื่อนคุณก่อนหน้านั้นแล้ว คุณไม่รู้ คุณไม่รู้ บางคนก็ใช้โปรไฟล์อื่น เขาส่องคุณอยู่ตลอด ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาคุณกับเขารักกันมากเลย รักกันแบบดูแลกันดีดีอะ แต่มันอาจจะมีคนเข้ามาแทรกกลางในชีวิตคุณอะเนาะ มันเลยเป็นแบบนี้เนาะ อาจจะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเพียงแค่คิดดีแค่นั้นเอง มันเป็นไพ่ Random ที่มันเหมือนรู้สึกว่า ความหวังดีของคุณและเขามันกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งต่างๆที่ดี ความคิดมันจะเกิดขึ้น การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งมันจะเกิดขึ้น การหยิบยื่นของความรัก พลังงานความรักของคุณมันจะเกิดขึ้นตามรูปแบบ การเดินทางของความรักมันจะกลับเข้ามาอีกครั้ง การเป็นครอบครัว การเป็นครอบครัว Chariot นี่ไงคือการเดินทาง การเที่ยว การปรึกษาหารือ การลงทุนของความรัก การ enjoy ความสนุกสนาน หรือแม้กระทั่งการนั่งสมาธิความสงบของจิตใจมันกำลังจะเกิดขึ้น เงินทองมันจะมีเข้ามา อันนี้เป็น Random ไพ่ยิปซีสำหรับนี้ ยิ้มนะคะ รับในสิ่งต่างๆเนาะ สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณคือแบบนี้เลย ในความรู้สึกในเขาจริงๆในใจเนาะ เชื่อนะว่าทุกคนกำลังยิ้มเนาะ เห็นไหม วันนี้ซอฟต์ไหมเบาๆเนาะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณจากใจจริงในมิตรภาพนี้ ขอบคุณที่ ให้อาจารย์ อ่าน Random และทุกคนเข้ามาฟัง เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณที่มากดติดตาม ขอบคุณที่มากดไลค์ทุกคลิปทุกวิดีโอ คอมเมนต์ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข รับวันใหม่ รับสิ่งดีๆ กลับเข้าไป พลังงานคุณ พลังงานไพ่ยิปซี พลังงานจักรวาล พลังงานออร่าของคุณ มันจะช่วยส่งเสริมในชีวิตคุณ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ยิ้มยิ้มค่ะ รับสิ่งดีๆนะคะ